พระเอกสามคน เออ
ปากหวานนะนักข่าวว่า
เอ
เออ
อถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อนค่ะหนึ่ง
พูดจริง
สองสาม หอยหลอด
ค่ะพร้อมนะคะพี่นกขาใต้เงาตะวันค่ะเป็นเรื่องราวยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องราวรักสามสาวเราสามคนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องครอบครัวเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มันมีช่วงจังหวะของความรัก ที่อะไรอะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบสอดอยู่ด้วยทั้งเรื่อง ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ อย่างเช่นตัวพระนางตัวครอบครัวอะไรใดๆมันเป็น
ค่ะ
มันต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องรักเข้มข้นอะค่ะ
เริ่มถ่ายทำไปแล้วค่ะพี่โอ๊ตผู้กำกับเป็นยังไงบ้างคะ
หนุกไหม
สนุกมากครับ จริงๆ เรื่องนี้อ่านเป็นละครเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมมีความรู้สึกโอ้โหที่มันละครมันสนุกจังเลยอ่ะคืออ่านตั้งแต่ทรีทเมนต์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นมากแล้วก็ซิทมันเยอะมากสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากแล้วก็เอ่อผมมองเป็นอย่างนี้ครับความหมายของคำว่าใต้เงาตะวันเนี่ยมันจะมีตัวละครหลักที่เป็นตัวละครรุ่นรุ่นใหญ่นะครับก็คือตัวของฉายตัวของเกียรตินะครับคือคือพี่เกมกับพี่นกฉัตรชัยเนี่ยนะครับเรามองเป็นสองด้านเรื่องของความรักของการเลี้ยงดูด้วยว่าอยู่ใต้เงาใครจะเป็นยังไงก็ก็ความรักของของตัวที่เป็นฉายเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างอบอุ่นและบริสุทธิ์ส่วนใต้เงาของของตัวพ่อเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดัน
อืม
มันมองเรามองแยกเป็นประเด็นอย่างนี้ด้วยแต่ว่า
มีผลมาถึงตัวลูก
ใช่ก็มีผลมาถึงตัวลูกๆด้วยด้วยวิธีการเลี้ยงดูวิธีการควบคุมดูแลแล้วอ่านเรื่องแล้วแบบสนุกมากครับสนุกมากจริงๆใช่ครับมีทุกรสชาติ
ๆมีทุกรสชาตินะคะในเรื่อง
การกำกับเป็นเรื่องที่สอง
สามครับ
สาม
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับเรื่องนี้สนุกเรื่องนี้ค่อนข้างผมค่อนข้างหลังจากเรื่องสุดท้ายหายไปก็คือไปทำไปทำธุรกิจอยู่ต่างจังหวัดอยู่ห้าปี นะครับแล้วก็กลับมาเรื่องนี้ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหไฟไฟเยอะมากอยากทำงานแล้วก็ทำงานแล้วก็สนุกมากแล้วก็ยิ่งได้นักแสดงที่แบบว่า คือมีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมือด้วยเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เราแบบอยากทำงานแล้วก็มันขึ้นอีก
เหตุผลที่กลับมาคือพี่นกดึงกลับมาหรือยังไง
นะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่กลับมาคือพี่นกดึงกลับมาหรือยังไง
คือ
คือคุยกันไว้นานแล้วเนาะอืม
ใช่ครับ
แล้วพี่ขอตอบนะขออนุญาตว่าจริงๆอ่ะดูผลงานพี่โอ๊ตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทั้งในตอนที่เขาเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็ชื่นชมเขามาว่าเขาเป็นนักแสดงที่ที่เล่นได้ทุกอย่างแล้วเก่งแล้วพอเขาผันตัวมาเป็นผู้กำกับเขาเขามีความน่าสนใจอ่ะค่ะแล้วก็ยิ่งพอคุยกับกับกับน้องนอกรอบก่อนน่าจะทำงานมีความรู้สึกว่าคลิก คลิกแล้วเราเราไม่รู้ดิคุยแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกาะแล้วล่ะ บอกว่าไม่ให้ไปไหนนะอย่าทิ้งพี่ เออค่ะ
โบค่ะเรื่องนี้น่าจะมีแต่คนอิจฉาเรานะล้อมรอบไปด้วยแบบระดับพระเอกแล้วบทเป็นใครยังไงคะแล้วก็ความท้าทายของบทนี้ค่ะ
รับบทเป็นรีน่าค่ะ ก็ โหยากพอสมควรเลยค่ะแบบเวลาหาตัวละครอะเนาะยากมากกว่าจะหากันเจอ แล้วก็ได้
ดราดราม่าเรื่องแรกวะเนี่ยหรือไง
เอ่อ
ถามไปเรื่อย
เรื่องแรกของช่อง
โอเคโอเคพูดสิ
มีมีก่อนมีมีอะไรติดใจหรือเปล่ามีอะไรติดใจหรือเปล่าหรือว่าดราม่า
ดราม่าด้วย
character เขาเป็นยังไงคะ
character ตัวตัววาสนาเอ้ยไม่ใช่วาสนาตัวลีน่า
กด
ตัวลีน่าตัวลีน่าก็จะแบบไม่หมา
อะไร
ตัวลีน่าก็จะแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงเลยอะค่ะ
ซึ่งขัด
ครบรถเลย พี่หนู
ขัดไหม
มีมี
เนี่ยแม่ช่วย
มีมา
ด้วย
มีมาคิวแรก ๆ บอกว่าลดความห้าวหน่อยลูกลดความห้าวเอาอีชมพู่ทิ้งไปก่อนลูก
ใช่เพราะว่าเรื่องของก่อน
ใช่
ไม่ตัวจริงก็เป็น
นางก็เป็นใช่
ช่วยแล้วนะ
แต่ว่าเขาก็จะเป็นลีน่าในรูปแบบของเขาคือเป็นผู้หญิงที่ที่ใสๆไม่ไม่มีจริตไม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจริงใจ
ดูหมากมองด้วย
มองแบบไม่เชื่อ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ตรงนี้โบจะเคลียร์ยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกแบบว่า
เฮ้ยได้เหรอ
มันรับบทผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงเรียบร้อย
มันก็แหมเราเป็นนักแสดงเราก็ทำได้ทุกคนรอดูเลยค่ะ
ขอเรียบร้อย
ต้องบอกว่าฉาก love scene เนี่ยบอกว่าให้โบเขินนะโบเขินเขินเขินเยอะโบไม่เขินเลยหมากเขินแทน
ทำไมอ่ะ
โบแบบโบแมนมากครับโบไม่เขินเลยตาสู้มาก
เดินไม่เดินมาถามบอก
แต่เหงือกแตกแล้วนะคะตอนนั้นคือแบบตื่นเต้นแล้ว
เดินมาถามหนูไม่เขินเหรอแม่บอกเออ
มัน love scene เบอร์ไหนทำไมต้องเขินกันขนาด
love scene แบบใกล้ๆน่ารักแบบว่าตามองตาตาจ้องตาอะไรอย่างเงี้ย
จิกหมอน
พี่ไม่อยากจะขายของก่อนพี่ดูแล้วก็แบบยี่ทำอย่างนี้เลยเหรอ
นั่งหยิก
พี่หมากเขินอะไรพี่หมากเขินอะไร
เขินเพราะเขาไม่เขินเนี่ย
ไม่ก็ได้วะ
หนูก็เขินแต่ถ้าแบบเออออกมาน้อย เก็บไว้แบบในใจ
แล้วคิดดูดิ
เป็น inner
พี่โบนี่ต้องเล่นแบบ love scene ทั้งพี่พี่ตู่และพี่หมากอืมพี่ตู่
สามีแห่งชาติ
น่าอิจฉา
ไม่น่าจะเรียบร้อยแล้วบทน่ะ
ค่ะ
บทวาง character มาเรียบร้อยแต่ love scene ยังดูขนาดนี้
อาหมาก
น่ารัก
หมากรับบทเป็นใครยังไง
รับบทเป็นคุณกรณ์ครับผมก็ character ก็จะซนๆอ่ะ มันก็เป็นเอ่อคนดื้อๆคนหนึ่งอะครับที่ที่เขาเรียกว่านอกกรอบกับการเลี้ยงดูของของผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็มีความคิดของตัวเองสูงครับผมแล้วก็ แล้วก็เรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากพี่ชายคน
ชี้ที่เกิดเหตุ
แต่ แต่พี่นกเคยบอกไว้ว่าเรื่องนี้หมากจะกวนแบบกวนแบบกวนนะกวนตีน
กวน
มาก
ใช่ก็
ก็เป็นตัวเขาด้วยอะ
ธรรมชาติมากเลย
บอกบอกหมากไม่ต้องปรับอะไรเลย แสดงความเป็นตัวตนออกมา
นั่นคือการแสดงทั้งหมดครับ
ครับผมทำได้ดีมากครับ
พี่ตู่อยากพูดอะไร
คนละขั้วกับพี่ตู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ character ผมชื่อว่าการก็เป็นพี่ชายเขาซึ่งแบบว่าก็จะคนละคนละขั้วกันในแง่ของว่าน้องชายก็คือฟรีฟรีไม่ต้องอยู่ใต้แบบแรงกดดันของพ่อส่วนพี่ชายก็จะต้องโดนกดดันอย่างเต็มที่แล้วก็เอ่อแต่ก็รักกันรักกันเป็นเป็นพี่น้องที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราต้องมีปมกับนางเอกไหมคะ
อืม มันก็จะมีเรื่องของโรแมนติกที่แบบ
ใช่
ทั้งพี่ชายทั้งน้องชายอ่าชอบแล้วก็รักผู้หญิงคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมีหลายเรื่องราวซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ ซึ่งบางเอ่อชื่อใต้เงาตะวันเนี่ยมันก็จะซ่อนความแบบตะวันที่มันมีแสงสดใสที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยมันมีอีกมุมหนึ่ง
อืม
คือเงาของมันมันก็จะเป็นมีความ dark ความเทาอยู่ ซึ่งทุกตัวละครเนี่ย
ทุกคนก็จะมีใช่
มันมีซ้อนอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็เลยก็เลยทำให้มันไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกดราม่าเรื่องหนึ่งแต่มันดำเนินไปท่ามกลางการค้นหาอะไรหลายๆอย่างในเหตุผลของชีวิต
ครับ
ซึ่งเป็นแนวถนัดที่นกที่จะทำละครที่เป็นตัวละครจะมีความเทา
เออพี่ก็เป็นคนเทา
<laughs>
เรา
ๆ ไม่หรอกพี่ว่ามันเป็นชีวิตคนนะคะ มันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีทุกคนมันจะมีหลายๆมุมอะแล้วแต่เขาก็เล่าสนุกมาตั้งแต่ในหนังสือแล้วพอบทก็มาปรับให้ให้เป็นยุคนะตอนเนี้ยในปีคศเนี้ยซึ่ง มันพี่ว่ามันก็จะสัมผัสได้ง่ายแล้วก็ มีความเข้มข้นในการนำเสนอแล้วแล้วแล้วพี่โอ๊ตก็ยิ่งยิ่งเติมรายละเอียดอะไรเข้าไปอีกในเรื่อง แล้วตัวละครที่ใช่มาอีก
ครับ
คือเราเรากรี๊ดเรากรี๊ดกันเองเลยว่าแบบว่า ว้ายตัวอย่างนี้ว่ะแบบว่าแบบอยาก อยากทำงานอ่ะอืม
คือคนเขียนบทเนี่ยเขาเก่งมากนะครับ ต้องบอกว่าเขาซ่อนเก่งมากเลยอ่ะเขาซ่อนซ่อนนู่นซ่อนนี่ซ่อนบางทีเขายังซ่อนเราเอง
เขาหลอกเราด้วยเขาหลอกเรา
เราเขาหลอกเราด้วยหลอกพี่ด้วย
ใช่
เห็นว่า
แต่บางทีอ่าน
เออ
มีเรื่องของการตามหาฆาตกรอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับมัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งแบบว่าสืบสวนสอบสวน
ความจริงหลายๆอย่าง
มันมีรักโรแมนติก มันมีแบบว่าเอ่อ comedy อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแต่ว่าช่วงเวลาของเรื่องเรื่องนั้น แต่ว่าที่มันสนุกคือเอ่อต้องยอมรับว่าคนเขียนบทเขาเขาเก่งมากเลยนะครับเขาเขียนบทได้น่าสนใจเอ่อฉากฉากที่สืบสวนสอบสวน ฉากรักโรแมนติกเออเขาจะมีแบบมุมต่างๆเนี่ยซ่อนมาเป็น
อืม
flashback กลับมาเล่าย้อนตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้เราเวลาเราอ่านเนี่ยเราสนุกสนุกแล้วพอยิ่งสนุกเราก็ยิ่งอยากค้นหาเขาไปอีก แล้วพอพอมันมีความรู้สึกว่าพอซิทมันเยอะได้เล่นอะไรเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเรื่องราวทุกอย่างมันดูแน่น อ่าฮะ
อืม
ครับ
แล้วองค์ประกอบทุกอย่างมันค่อนข้างแบบว่าสมบูรณ์มากเลยครับเรื่องนี้
ตอน
กำไรคนดูนะคะ
ใช่ครับ
พี่โอ๊ตเองก็ละเอียดมาก
กำไร
คือแบบ เป็นคนที่แบบว่า เวลาหนูอ่านบทเนี่ยหนูบางอย่างบางอย่างจะแบบไม่ได้เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอพี่โอ๊ตมาบอกก็จะ
เออ เติมเข้าไปอีกเติมเข้าไปอีก
อ๋อ เอออะไรอย่างเงี้ย สุดยอดมาก
ตอนนี้ ถ่ายทำไปบ้างแล้ว เป็นไง
สิบคิวประมาณค่ะ
สิบคิวแล้วครับ คิวแล้ว
เป็นไงคะเข้าขากันดีหรือยัง
เข้าขาเกินกันไปแล้วค่ะตอนนี้ซนมากเลยค่ะแต่ละคน
<laughs>
มีร้องเพลงมีอะไรกันในในกองตอนทำงานซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่
ใช่
happy เนาะ
ค่ะ
ครับ
happy น้องๆเขาแบบ จูนกันได้ไวมากอ่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะครับที่นักแสดงแบบปรับตัวกันได้เร็วมากๆนะครับคืออย่างอย่างโบอย่างอย่างพี่หมาก อะไรเงี้ยเข้ามาแรกๆเนี่ยแต่ว่าพี่หมากเนี่ยจับเห็นทางเลยว่าพี่หมากจับได้ตั้งแต่วันแรกๆเลยพี่หมากจับได้ แล้วพอมาอีกทีปุ๊บเนี่ยพี่หมากก็แบบคือแบบว่าได้เลยนะครับอย่างโบมาปุ๊บเนี่ยโบก็จับได้เลย ในคิวแรกๆเนี่ยโบกลับมาวันแรกๆอาจจะยังแบบว่ามีแบบว่าไม่เข้าใจบ้างนิดหน่อยแต่วันรุ่งขึ้นกลับมาปั๊บรู้แล้วว่าต้องทำการบ้านเยอะ ต้องทำการบ้านเยอะขึ้น คือเรื่องนี้ต้องทำการบ้านแน่นมากนะครับแน่นมากๆเพราะว่า dialogue แต่ละ dialogue เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ยาวด้วย พอกลับมาอีกทีเขารู้แล้วว่าอ๋อการบ้านมันต้องเยอะมาก พอเขาทำมาแน่นปุ๊บเนี่ยเขาก็ปรับได้เลย อย่างของพี่ตู่เหมือนกัน ของพี่ตู่ก็ก็วันแรกมาแล้วก็นั่งคุยกันค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งตั้งแต่วัน read แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับก็คุยกันว่า character เป็นยังไง วันแรกมาก็ยังสงสัยอยู่นิดหน่อย แล้วก็พี่ตู่เนี่ยค่อนข้างทำการบ้านหนัก สังเกตได้เวลาที่พี่ตู่มาแล้วก็มานั่งคุยให้ฟังว่าผมแบบรู้สึกว่าตัวนี้มันมีเหตุผลแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็มีความรู้สึกว่าพี่ตู่ทำการบ้านค่อนข้างหนัก และลึกด้วย แล้วพอมันปรับได้พอมันจับได้ปุ๊บเนี่ยมันจับได้เลย แล้วก็แบบพอเข้าขากันเนี่ยโอ้โหทีนี้ผมนั่งยิ้มแล้วสบาย
ได้ดูปีนี้เลยไหมคะพี่นก
ดูปีนี้ค่ะ เป็นเป็นใบสั่งมา จริงเป็นใบสั่งมาค่ะ
ปลายปีน่าจะได้ดูกัน
เออ
ถึงว่า
อยากขนลุกลูก
ถึงว่า
ของพี่ตู่เนี่ยของพี่ตู่เนี่ยแบบว่าต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่พลิกมากเลยนะครับ ยิ่งแบบเรื่องหลังๆเนี่ยพี่ตู่จะเข้มข้นมากแล้วก็แบบว่า คือเป็นตัวละครที่ลึกลับที่สุดในเรื่องเลย ตัวเนี้ย
เฉลยตื่นเต้นตื่นเต้น
สนุกครับ
ค่ะก็ฝากพวกเราฝากไว้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ครับ ครับ
กับงานเรื่องใต้เงาตะวันค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ